ทำไมเราถึงใช้คำว่า GDH บุกไทยบ้าน
จริงๆต้องบอกว่าคนทำหนังทั้งวงการตื่นเต้นกับโปรเจกต์นี้ที่สุด
เออ ใช่ใช่
โอ้
คราวเนี้ยผมนึกภาพข้ามช็อตไปละข้ามช็อตไปถึงวันที่หนังฉายละเราจะได้เห็นบรรยากาศที่ลูกหลานอ่ะพาคุณปู่คุณย่ามาดูหนังอีกครั้งเว้ย สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บขอต้อนรับเข้าสู่หนังติดมันนะครับเราจะมาในโหมดของการวิเคราะห์ด้วยมุมมองคนทำหนังก็ล่าสุดฮะ GDH บริษัททำหนังเรียกว่าอันดับหนึ่งของประเทศในใจเรา เปิดโปรเจกต์ใหม่เป็นหนังใหม่ออกมา5เรื่องงั้นเราก็เลยจะชวนทุกคนเนี่ยไปดูไอ้โปรเจกต์5เรื่องนี้ผ่านมุมมองคนทำหนังหลังห้องอย่างพวกเรา
เนี่ยถ้าเราบอกเราเนี่ยคนทำหนังหลังห้องนั่นน่ะเขาคนทำหนังหน้าห้องเลยนะ
ไปดูว่าหน้าห้องเด็กหน้าห้องเขาทำอะไรกัน
เรารู้สึกว่าหนังไทยมันซบเซามานานแล้วเหมือนกันนะจนกระทั่งแบบ GDH เนี่ยเปิด5โปรเจกต์นี้ขึ้นมามันทำให้ความรู้สึกแบบโหคึกคักอ่ะใช่
เราเห็นวิธีคิดที่พาหนังหรือว่าการตลาดใหม่ๆ
อืมใช่
ที่เราไม่เคยเห็นหนังไทยทำเนี่ยอยู่ในนี้ด้วย
ใช่
และนี่คือสิ่งที่คนทำหนังหลังห้องเห็นใน5หนังใหม่ของ GDH ครับเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยฮะ
ครับ
อ้ายคนหล่อลวง GDH ไทยบ้านครับ
เอ้าทำไมต้องไทยบ้านล่ะ
ต้องเล่าก่อนว่าอ้ายคนหล่อลวงเนี่ยเป็นหนังของพี่เมธธราธร
อืมอืมอืมพี่เมธธราธร
ซึ่งพี่เมธเนี่ยก็จะทำ ATM
อืม
ทำ iFi
อืม
เรียกว่าเป็นคนที่ลายเซ็นชัดเจนว่าทำหนังรักตลกก็เป็นตลกแบบตลกนำด้วย
อ่าอ่าอ่า
ตลกนำเป็นหลักแล้วก็รายได้เนี่ยไม่ตลกเลย
รายได้นี่
ทะลุ100 ล้าน200 ล้าน300 ล้านตลอดจนกระทั่งมาเป็นเรื่องที่3อ้ายคนหล่อลวงเนี่ยเปิดภาพมานี่เล่าแค่ว่านักแสดงมีใครบ้าง
เป็นใครบ้าง
มีพี่ณเดชน์มีพี่เผือกเห็นใบเฟิร์น
สิ่งที่เราเห็นก็คือเราเห็นลุคใหม่ของณเดชน์
ว่าจะคล้ายๆโซฮาน
เราเห็นใบเฟิร์นพูดอีสาน
เอาจั่งซั้นบ่อ้าย
เอาจั่งซั้นล่ะ
แต่ทีนี้ทำไมเราถึงใช้คำว่า GDH บุกไทยบ้าน
เพราะมันมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับหนังพี่เมธเรื่องอื่นๆที่ผ่านมา
อืมอืมอืม
คือต้องเล่าว่า GDH เองถูกมองเป็นบริษัททำหนังที่ทำหนังของคนเมืองดู
จับ character ของคนเมืองทีเนี้ยเรารู้สึกได้เลยว่า GDH พยายามจะจับกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มไทยบ้าน
คือต้องมองว่าในวงการหนังในยุคหลายๆปีหลังมาเนี้ย
อืม
หนังที่เป็นเมืองมากๆไม่ค่อยได้เงินในขณะที่สวนกระแสกับหนังที่เป็นไทยบ้านหนังที่เป็นชานเมืองอ่ะ
หนังในช่วง 2-3 ปีหลังเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าไทยบ้านบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นไทยบ้านเดอะซีรีส์ผู้บ่าวไทยบ้านเนี่ยประสบความสำเร็จในภูมิภาคและค่อยๆขยายฐานมายังกรุงเทพ
กรุงเทพ
มายังคนเมืองเพราะฉะนั้นในฐานะในมุมมองคนทำหนังหลังห้องเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเนี่ย GDH กำลังตีตลาดนี้อยู่
เราเดานะเราเดาว่าเขามีความพยายามจะเอาความไทยบ้านเนี่ยมาอยู่ในส่วนผสมของเรื่องนี้
เราเดาเรา อืม ใช่ใช่ใช่
เริ่มจากว่าเรารู้สึกว่าอย่างณเดชน์เราก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นขวัญใจเป็นพระเอกขวัญใจชาวอีสาน
ใบเฟิร์นมาพูดอีสานให้รู้กันไปเลยว่า character เนี้ยมาจากที่ไหน
ทั้งพี่เผือกเองอ่ะก็ต้องบอกว่านี่ก็เป็นขวัญใจเด็กแว้นนะคนนี้ความฮาเขาเวลาเขาจัดรายการ
อ่า
EFM อะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเขาเป็นขวัญใจของหนุ่มๆที่แบบเฮ้ยเนี่ยพี่คนนี้ฮา
อืมอืมอืม อ่า เพราะฉะนั้นนี่น่าก็เป็นก้าวที่น่าจับตามองของ GDH ว่าจะมาลงถึงกลุ่มรากหญ้ากลุ่มไทยบ้านยังไงบ้าง
เพราะทำไม่ง่าย คนเมืองเองอ่ะพยายามจะลองทำหนังไทยบ้านนะ พอรู้ว่าประสบความสำเร็จอ่ะแต่ว่าหนังไทยบ้านเนี่ยพอไม่ใช่คนไทยบ้านจริงๆทำอ่ะคนพบว่ามันเหมือนคนเมืองกรุงเทพตำส้มตำอ่ะไม่อร่อยเท่ากับ
ไม่อร่อย
เขาอ่ะ
จะให้แบบคนเมืองไปนั่งซดเหล้าขาวและแบบเคี้ยวมะขามเปียกเนี่ย มันไม่แซ่บเท่ากับคนอีสานทำด้วยตัวเอง ซึ่งก็น่าจับตามองว่าจะสามารถปรุงออกมาได้แซ่บอย่างที่เราคิดหรือเปล่า
เรื่องที่ 2 ครับ โกสท์แลปฉีกกฏทดลองผี หนังผีปลดแอกของ GDH
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสักหลายปีก่อนเนี่ย GDH เนี่ยคือสตูดิโอที่ทำหนังผีอันดับหนึ่งของประเทศเลย ในทุกๆปีเนี่ยในทุกๆปีเราจะเฝ้ารอว่า GTH เนี่ยหรือในนาม GTH เก่าเนี่ย เขาจะทำหนังผีอะไรมาบ้าง
ชัตเตอร์
ชัตเตอร์
ห้าแพร่งสี่แพร่ง
เด็กหอ
แฝดลัดดาแลนด์
โอ้โห
เรียกว่าไม่มีขาดทุกปี
คือทำจนสามารถไปทำสวนสนุกผีได้
เออทำเป็นเล่นไป
เออ
ได้ทั้งคำวิจารณ์แล้วก็รายได้
รายได้
แต่ว่า 2-3 ปีหลังเนี่ยไม่มีเรื่องสุดท้ายต้องย้อนกลับไปที่เพื่อนที่ระลึก
อู้นานแล้วอ่ะนานแล้วหลายปีแล้วไม่มี line up หนังผีจาก GTH อีกเลย
ก็เราเลยมองว่านี่คือการปลดแอกอันที่หนึ่งก็คือกลับมาทำหนังผีที่เป็นแบบเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยที่ตื่นเต้นอีกอันหนึ่งก็คือว่าผู้กำกับพี่ก๊อฟปวีณเนี่ยซึ่งเขาทำบอดี้ศพมาก่อน คือพี่ก๊อฟเนี่ยหายไปจากวงการทำหนังสักพักใหญ่ๆเพราะว่าเขาไปอยู่ในส่วนของการพวกทำโชว์ทำ live show ทั้งของคาน แล้วก็ทำบ้านผีสิง
บ้านผีสิงซึ่งคนนี้พี่ก๊อฟเนี่ยเขาจะโดดเด่นมากเรื่องการทำ visual ต่างๆเป็นผู้กำกับสายเนิร์ดอ่ะ แบบ mechanic ต่างๆในการถ่ายทำทำให้มันยาก ถ่ายหนังปกติไม่ได้คือจะเรียกว่านี่คือเจมส์วานเมืองไทยก็ว่าได้
ต้องมีลูกเล่นลูกล่อลูกชนนึกภาพแบบบอดี้ศพซีจง CG เต็มไปหมด
ซึ่งน่าสนใจมากว่าถ้าพี่ก๊อฟกลับมาทำหนังนี่เนี่ยเขาแสดงว่าเขาต้องมั่นใจในประสบการณ์ที่เขาสั่งสมมา
คือเรื่องย่อของ โกสท์แลป เนี่ยภาพคร่าวๆที่เราเห็นก็คือว่ามันเป็นเรื่องราวของเหมือนกับ
นักศึกษา
หมอกลุ่มหนึ่งที่มีพัวพันกับการทดลองเกี่ยวกับพิสูจน์ว่าผีเกี่ยวกับเรื่องผีๆแหละอาจจะเป็นเรื่องผีมีจริงไหมชีวิตหลังความตายอะไรเงี้ยซึ่งเฮ้ยมันก็ดูเข้าที่เข้าทางกับสิ่งที่พี่ก๊อฟแกชอบก็คือเรื่องของเทคนิคหนังอย่างเงี้ยดูจะแบบใส่เทคนิคต่างๆสนุก
ใช่ใช่ใช่บวกประกอบกับประสบการณ์ที่แกไปทำโชว์ต่างๆเนี่ย การ เล่นกับ mechanic ต่างๆที่ไปสั่งสมประสบการณ์จากไม่ว่าจะเป็นละครเวทีคานโชว์ก็ตามหรือสวนสนุกก็ตามเนี่ยเขาจะเอามา blend มาผสมกับการทำหนังได้ยังไงบ้าง
ผมว่ากล้องถ่ายผีต้องมาแล้วนะกล้องที่จับผีมาอะไรอย่างเงี้ยต้องมาแล้วนะ
เอ้ยกล้องถ่ายผีต้องมา ต้องคือจะไม่ใช่ผีเพียวๆอ่ะผมจะรู้สึกว่าต้องมีความเป็นไซไฟหน่อยๆเออเออ
พอมันมาปล่อยในยุคนี้รู้ว่ามันเป็นพล็อตที่ GDH เขาปั้นพล็อตนี้กันมานานแล้วแต่พอมันมาในจังหวะนี้เรารู้สึกว่ามันถูกจังหวะเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยกำลังเรียกว่ากำลัง
อืมอืมอืม ตั้งคำถาม
อยู่ในช่วงตั้งคำถามกับหลายๆอย่าง
ใช่ใช่ใช่
อันนี้มันก็เหมือนว่ากำลังตั้งคำถามกับเรื่อง ผีๆเรื่องที่เราแบบว่าถูกว่าเฮ้ยไม่เชื่ออย่าไปลบหลู่
อืม อืม
ก็เลยเรียกว่ากำลังอินกับกลุ่มเป้าหมายพอดี
ใช่ใช่มันทำให้แบบว่ากระตุกความคิดแล้วก็แบบตรงกับใจของวัยรุ่นสมัยนี้เหมือนกันอืม
โปรเจกต์ที่3ครับ
ครับ
คือโปรเจกต์ W Great Women Academy
โอ้โห ชื่อคล้ายๆซีรีส์เกรทเมนเลย เราลอกแหละจริงๆแล้ว
เราลอกแหละจริงๆตัวโปรเจกต์จริงๆชื่อ W เฉยๆนะครับ
<laughs> อ่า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 
เป็นโปรเจกต์ของนาดาวที่ทำภายใต้ชายคา
อืม
GDH
อืมอืมอืม
แล้วก็เปิดตัวมาเรื่องย่อเนี่ยยังไม่มี
ยังไม่มี
เปิดมาแค่ว่าเป็นหนังที่มีน้องๆนักแสดงนาดาวผู้หญิงอย่างเดียวเลย 9คน
เก้าคนอืม อืมอืม
และใส่ชุดแบบว่าดูเป็นชุดไฮโซแซ่บๆทีนี้ความน่าสนใจของมันก็คือว่า ตัวมันถูกทำโดยบริษัทลูกคือนาดาว
อืมอืมอืม
นาดาวจริงๆมันคือบริษัทที่เป็นโมเดลลิ่งดูแลนักแสดงไอ้แผนกเนี้ยของบริษัทอื่นแล้วกัน
อืม อืม
ก็คือจะมีหน้าที่ดูแลนักแสดงอย่างเดียว
ใช่ใช่
แล้วที่อื่นน่ะจะสร้างโน่นจะสร้างหนังสร้างละครก็จะมาขอเด็กไปเล่น
อืมอืมอืม
แต่ที่เนี้ยคือบริษัทดูแลนักแสดงที่ผลิตงานของตัวเองซึ่งโมเดลอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีในบ้านเรา
แล้ว ซึ่งเราจะเห็นว่านาดาวสิ่งที่นาดาวปั้นมาหลายๆที่ทำเองเนี่ยอย่างเช่นฮอร์โมน อย่างเช่น
นานะ
นานะเลือดข้นคนจางเนี่ย
เกรทเมน
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดจากโมเดลนี้หมดคือนักแสดงในสังกัดและดูว่านักแสดงในสังกัดสามารถไปอยู่กับบทอะไรได้บ้าง
ถ้าเป็นคนบริษัททำหนังเนี่ยก็คือเขียนบทหนังแล้วไปชวนดาราที่อื่นมาเล่น
อืม อ่า
หรือถ้าเราเป็นโมเดลลิ่งเราก็จะมีหน้าที่ส่งเด็กไปเฮ้ยบริษัทนั้นทำหนังเรื่องนี้เหรอเอาเด็กเราไปเล่นไหม
อ่า
นาดาวเนี่ยโมเดลคือเดินไปดูเด็กๆในห้องมีใครบ้างวะ
อ่า
ไอ้คนนี้คนนี้ทำอะไรได้นะแล้วก็มาเขียนบททำหนังเพื่อให้เด็กๆอ่ะเล่นเราก็เลยมองว่าโปรเจกต์นี้ก็น่าจะเหมือนกันก็เกิดจากว่าพี่ปิงเห็นน้องๆ9คนเนี้ยเดินไปเดินมาปุ๊บ
อ่า ใช่ ใช่ใช่ อ่าอ่า
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องหาโปรเจกต์ที่เรียกว่าก็จะปั้น9คนนี้แหละแล้วก็ผูกพล็อตดังนั้นเอ้ยมันก็เลยเป็นอีกโมเดลหนึ่งของการทำหนัง
<chuckles> ได้ทำหนังด้วยได้หางานให้น้องด้วยโอ้โห คุ้ม
จริงๆแล้วนาดาวเนี่ยก็เคยทำทรงๆนี้มากับกลุ่มนักแสดงชาย ทั้งการทำเลือดข้นคนจาง
อ่า
และก็ Great Men ที่เหมือนเอานักแสดงชายในค่ายเนี่ย
ใช่ มาแสดงฝีมือด้านการแสดง
ใช่แล้วก็ทำให้เกิดไอซ์ พาริสขึ้นมา
วง Trinity เห็นความเติบโตขึ้นของ JJ หรือต่อ ธนภพ
เราก็เลยมองว่า W เนี่ยก็เหมือนกับ Great
Women Academy เป็น
Women Academy
Academy ที่ฝึกเหล่าน้องๆนักแสดงหญิงกลุ่มนี้ให้โดดเด่นขึ้นมาและแต่อาจจะมีโปรเจกต์อื่นๆที่ตามมาหลังจากนี้อีก
เรื่องที่ 4 ครับ ร่างทรง GDH Go Inter ครับ
โอ้อันนี้บอกเลยว่าอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ผมตื่นเต้นที่สุด
จริงๆต้องบอกว่าคนทำหนังทั้งวงการตื่นเต้นกับโปรเจกต์นี้ที่สุด
ใช่ใช่
ร่างทรงเนี่ยคือโปรเจกต์ใหม่ของพี่โต้งบรรจง
พี่โต้งบรรจง
ที่เป็นคอหนังผีทำชัตเตอร์ทำแฝด
ทำแฝด
แล้วก็
แล้วก็สี่แพร่งห้าแพร่ง
ใช่แล้วก็นี่ก็คือเป็นงานที่เขาจะทำหนังผีร่วมมือกันกับผู้กำกับชื่อดังของทางเกาหลี
ผู้กำกับคนนี้คือนาฮงจินเขาจะทำหนังสาย thriller เขย่าขวัญปั่นประสาท เรื่องที่ดังๆของเขาก็คือ Chaser สร้างจากเรื่องจริงของฆาตกรที่ฆ่าหันศพโสเภณีอันนี้ก็ดังทั้งประเทศ The Wailing เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนี่ก็มันสนุกมากมันตื่นเต้นเขย่าประสาทมากเนี่ยก็คือเป็นเรียกได้ว่าเป็นหนังคนทำหนังสายสยองขวัญ thriller
เย็นเย็นเยือกเยือก้
อันดับต นๆของเกาหลี
ต้องบอกว่าพี่โต้งเองเนี่ยเป็นคนที่เป็นเหมือนแฟนคลับแล้วก็ของพี่นาฮงจินอยู่แล้ว
เป็นแฟนคลับ ใช่เหมือนนี่คือการที่จับลูกศิษย์ไปเจออาจารย์ ให้อาจารย์ช่วย train การทำหนังให้หน่อยซึ่งจริงๆอันนี้คือผลงานของบริษัท Showbox ร่วมกับ GDH เลยนะเป็น
โชบ็อกเนี่ยเป็นบริษัททำหนังชื่อดังของทางเกาหลี
ของเกาหลี
อ่า
ซึ่งไม่ได้ทำแค่หนังเกาหลี
อืม
Showbox เนี่ยทำหนังเกาหลีเพื่อไปสู่ต่างประเทศ
อ่า
เพราะฉะนั้นผลงานก็จะมีความเป็นสากลสูงจะไม่ได้แค่เอาใจในตลาดเกาหลีเท่านั้นเพราะฉะนั้นการที่เขามาจอยกับหนังไทยบ้างเนี่ย
อืม อืม
มันก็อาจจะเป็นโมเดลที่เขารู้สึกว่าผู้กำกับคนนี้น่าสนใจ
อืม
น่าจะทำหนังให้รสมีรสมือที่น่าสนใจแล้วก็ลองดูซิท่านนาฮงจินพูดไทยจะพูดแบบไหน
อื
แบบนั้น
มอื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 ม
ก็เลยเลือกพี่โต้งมาทำมีเกร็ดนิดนึงคือตอนแรกที่ได้ยินคำว่าร่างทรงเนี่ยและเรารู้ว่าเป็นนาฮงจินเนี่ยอยากให้ทุกคนไปดู The Wailing เลย
อื ม
The Wailing นี่ก็เป็นหนังที่เกี่ยวกับร่างทรงเหมือนกันเลยน่าสนใจว่าการตีความใหม่ ของร่างทรงในแบบพี่โต้ง รสชาติผู้กำกับไทยบริบทแบบไทยๆมันจะออกมาเป็นแบบไหน
มันจะออกมาเป็นยังไง
เราอาจจะเคยเห็นจากการที่แบบหนังฉลาดเกมโกงไปดังที่จีน
อ่า
แต่นี่ก็คืออีกหมุดหมายหนึ่งที่ไม่ใช่แค่เอเชียละ
อืม
คราวนี้ Showbox จะพา GDH ไปได้ไกลทั่วโลกขนาดไหน
แล้วอย่างที่บอลว่าคือว่าตอนนี้ต้องมองว่าเกาหลีนี่กำลังขึ้นหม้อในอุตสาหกรรมทำหนังของเอเชีย
ใช่ใช่ใช่ ปีที่แล้วเรามี Parasite ที่คว้ารางวัลออสการ์เท่ากับว่าหนังเกาหลีไม่ใช่หนังแค่เฉพาะภูมิภาคเอเชียหรือเกาหลีละ
อ่า เรื่องสุดท้ายฮะ GDH เขาบอกว่าเรื่องนี้คือโปรเจกต์ใหญ่ของเขาเลย
อืม
ก็คือเรื่องบุพเพสันนิวาส2 GDH ครั้งแรกกับภาคต่อครับ
อืม อ่า GDH ไม่เคยทำหนังภาคต่อครับ พูดได้เลย
ในเชิงเป็นหนังกับหนังนะ
ในเชิงเป็นหนังกับหนังไม่เคยทำหนังภาคต่อ
แม้จะมีคนขอให้ทำแบบพี่ทำชัตเตอร์2สิพี่
อืมทำ
ทำกวนมึนโฮ2สิ
แฝดสองสิ
มัน2อยู่แล้วอันนั้นมัน2อยู่แล้ว
<laughs>
คือเขาก็ไม่เคยทำมาก่อนปรากฏว่าคราวนี้มาทำภาคต่อแต่ดันเป็นภาคต่อที่ไม่ได้
เออเออเออ อืม
original ของตัวเองอีกต่างหาก
อืม
เอาจริงๆนะสำหรับคอหนัง GDH เนี่ยเซอร์ไพรส์กับตัวนี้มากว่าแบบเฮ้ยหรอไปทำอย่างนี้เลยเหรออย่างงี้บุพเพสันนิวาสนี่คือละครที่ดังมากๆตอนนั้นตอนที่ฉายช่อง3ไปแล้วก็จริงๆมันมีโครงการที่จะมีโดยนิยายของเรื่องเนี่ยมันมีภาคต่ออยู่แล้วมี
เซอร์ไพรส์ อืมอืม อ่า อืม มีภาคต่อที่กำลังจะรอทำเป็นละครอยู่แล้วล่ะ
ใช่
ก็คือเหมือนบุพเพสันนิวาส2ที่เป็นหนังเนี่ยเหมือนเขียนเส้นเรื่องมาใหม่เลย
ซึ่งเราก็จะตกใจคือแบบอ้าวตกลงอ้าวก็ในเมื่อละครทำอยู่ใครจะไปนึกว่ามันจะมีหนังภาค2เกิดขึ้นด้วย
เออเออ อืม
ซึ่งตัวบุพเพ2เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นภพชาติใหม่
อืมอืม
ของพี่หมื่น กับของแม่การะเกด
แหมเขาบุพเพกันจริงๆนะเขาเจอกันบ่อยมากเลยอ่า
เนี่ยแต่ว่าเรื่องราวจะไปเกิดในยุคต้นรัตนโกสินทร์แทน
ในแง่ของการทำหนังเนี่ยครับแน่นอนทุกคนต้องคาดหวังโปรเจกต์ที่น่าสนใจและโปรเจกต์ที่หวังรายได้ได้ ซึ่งแน่นอนมันไม่มีอะไรดีไปกว่ามีฐานแฟนทั่วประเทศแล้วมาทำหนังเพื่อให้มันกระจายออกไปอีก
โอ้โหพอพูดอย่างนี้ทำให้นึกถึงนาคี2คือมันเป็นโมเดลที่เห็นเลยว่ามันสำเร็จ
อ่าใช่ใช่ มันสำเร็จโอ้นาคีโอ้200-300 ล้านนะ
ซึ่งตอนนาคี2อ่ะผู้กำกับหรือทีมงานต่างๆเนี่ยใช้ ทีมงานของละครก็คือพี่ตอนพี่ออฟทำเองอะไรเอง
อืมอืมอืม อืมอืม
เราก็อ๋อช่อง3จะทำหนังก็ใช้ทีมตัวเอง
อืม อืม
คราวนี้ปรากฏว่าใช้ทีมข้างนอก
อืม
ซึ่งถ้าเราคิดกันตรงๆถ้าเราคุยกันก่อนว่าเฮ้ยรู้ป่ะมันมีบริษัททำหนังอ่ะจะมาทำบุพเพ2นะ เราก็ไม่แปลกใจ แต่เราไม่ได้นึกว่าจะเป็น GDH
อาจจะเป็นเพราะว่าคาดหวังในเรื่องของ Creative Idea มี branding ที่ดี
โห
คราวนี้ผมนึกภาพข้ามช็อตไปแล้วข้ามช็อตไปถึงวันที่หนังฉายละเราจะได้เห็นบรรยากาศที่ลูกหลานอ่ะพาคุณปู่คุณย่ามาดูหนังอีกครั้งเว้ย เหมือนตอนที่พี่มากเคยทำเหมือนตอนที่นาคีเคยทำได้
เหมือนพี่มากทำ ซึ่งผู้กำกับที่เขาเอามาทำก็น่าสนใจในแง่คนทำหนังเนี่ยเขาเลือกพี่ปิ๊ง
อืมอืมอืม อดิศรตีสิริเกษมรถไฟฟ้ามาหาเธอ
ที่ รถไฟฟ้ามานะเธอ
อืม
คือพี่ปิ๊งเนี่ยถ้าดูรถไฟฟ้าเราก็จะพบว่าเขาเป็นผู้กำกับที่สามารถจะทำ romantic comedy ได้ออกมาดีโรแมนติกนำนะจะไม่เหมือนพี่เมธพี่เมธเนี่ย
ใช่ อ่า
comedy นำ
อันตลกนำ
อันนี้คือโรแมนติกนำ
<laughs> อ่า
แล้วก็ค่อยมี comedy แทรก
comedy แทรกซึ่งรสชาติของแกกลมกล่อม
ละครบุพเพที่เราดูอ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นคือเป็นโรแมนติกแล้วก็ขับเคลื่อนมีความ
อ่า
comedy อยู่
นึกถึงเหมยลี่ที่เล่นโดยคริสหอวังแล้วมาเป็นเบลล่านะโอ้โห น่าดูเลย
คือถือว่าเขาวางตัวคนได้ถูกคนแล้วล่ะเพราะว่าถ้า
ใช่ใช่ใช่พี่เคนกับโป๊ปนี่ก็ระดับเดียวกันนะถ้าในยุคนี้นะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยละคร
อืม
กับหนังเนี่ยปราบเซียนเหมือนกัน
ปราบเซียนเหมือนกัน
หลายคนทำหนังเก่งๆไปทำละครก็ต้องเรียนรู้ใหม่หลายคนที่เก่งเอกอุในเรื่องละครเนี่ยพอขยับมาทำหนังเนี่ยก็เจ็บตัวกันไปเยอะเหมือนกัน
อืม ก็เจ็บตัวกันไปเยอะเหมือนกันก็น่าสนใจว่ารอบนี้แกจะบ่มเพาะอะไรมาแล้วเอามาแก้มือใน
ในบุพเพ 2 ได้ไหม
บุพเพสันนิวาสได้ไหม
น่าสนใจแต่ถ้าได้เราเชื่อว่าผมว่า500ล้านเป็นอย่างต่ำอ่ะ
เอามากกว่าพี่มากไปเลยแล้วกันนะจะได้แบบว่าคึกคักกันหน่อยบ้านเรานะ
คึกคักกันไปเลย
นี่แหละครับคือโปรเจกต์5หนังใหม่ของ GDH ที่คนทำหนังหลังห้องมองเห็นว่ามันมีอะไรที่มันจะสร้างปรากฏการณ์เกิดขึ้นบ้างในบ้านเรา
เราขอบคุณ GDH เลยนะว่า5โปรเจกต์นี้เราเห็นเลยว่าเขาไม่ยอม
อืม อืม
safe zone ไม่ยอม
ใช่
play safe ไม่ยอมทำในสิ่งที่เขา
เคยทำมาแล้วอืม
มั่นใจอยู่แล้วทุกอันมันมีความพยายามทะเยอทะยานและพาวงการพาวิธีคิดใหม่ๆเข้ามาสู่วงการซึ่งเราแบบสำหรับเราในมุมคนทำหนัง
ใช่ อืม
เรานับถือใจเขาเลย
ใช่ คนทำหนังนะครับมักจะหาที่ทางในการทำหนังให้ตัวเองเสมอไม่ต้องอยู่ใน safe zone ของตัวเองไป collab กับคนอื่นก็ได้
แล้วก็หวังว่าเรื่องเหล่านี้นะฮะจะทำให้วงการหนังกลับมาคึกคักอีกครั้ง
ใช่นึกถึงหนังสมัยตอนที่ผมเด็กๆผมก็ตื่นเต้นกับหนังของ GDH เสมอ แล้วคุณล่ะครับ ใน 5 เรื่องนี้ คุณอยากดูเรื่องไหนของ GDH มากที่สุด พิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ และ
แล้วนอกเหนือจากว่าถ้าให้กำลังใจ GDH แล้วครับใครอยากให้กำลังใจหนังติดมันนะฮะ <laughs> ฝากกด Subscribe กดอะไรได้นะฮะเผื่อเด็กๆหลังห้องอย่างพวกเราจะได้มีกำลังใจขยับไปกลางห้องบ้างนะครับ
ขอไลค์เยอะๆขอแชร์เยอะๆแล้วกันนะครับกด Subscribe กดคอมเมนต์และก็กดถูกใจกันได้อย่างเต็มที่สำหรับคลิปนี้หนังติดมันลาไปก่อนสวัสดีครับ พูดแล้วอยากกินหมูย่าง
ฮะ เนี่ยฮะเราถึงอยู่หลังห้องอ่ะเราคิดอย่างเงี้ยเราแบบ เนี่ยเราถึงอยู่หลังห้องก็ล็อกก็แก๊กตรงเนี้ย
เตอได้
สู้ๆครับพี่
ขนาดไหน
ทั้งวงการรอดูอยู่พี่ พี่คือความหวังของคนทั้งประเทศพี่ไม่ต้องกดดันพี่เต็มที่พี่
ฝากพี่โต้เอาธงชาติไทยไปถือด้วย